แปดนาฬิกาหนึ่งนาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะคะพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีและท่านก็เป็นอดีตหัวหน้าพรรคความหวังใหม่เปิดบ้านพักในซอยปิ่นประภาคมถนนติวานนท์อำเภอเมืองนนทบุรีค่ะให้นายทหารนักการเมืองนักธุรกิจเข้าอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบปีที่ แปดสิบห้า นะคะมีภรรยาก็คือคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธร่วมต้อนรับแขกเหรื่อค่ะท่านแจกของที่ระลึกในงานด้วยนะคะ
ครับท่านก็กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายที่มานะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านขออนุญาตโรงพยาบาลออกมาเพื่อพบปะกับผู้คนนะหลังจากท่านต้องเข้าพักรักษาตัวนานถึงหกเดือนตั้งแต่ที่ท่านเกิดอุบัติเหตุล้มนั่นเองครับ
คืออย่างที่เราทราบข่าวกันนะคะพลเอกชวลิตท่านลื่นล้มที่บ้านค่ะเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะแล้วท่านก็เส้นเลือดในสมองเนี่ยแตกไปสองเส้นเพราะฉะนั้นท่านก็บอกนะคะว่ามันก็ส่งผลเรื่องความจำความจำก็ไม่ค่อยดีแล้วก็เจ็บตามแขนตามขาหกเดือนกว่าที่ผ่านมารักษาตัวอย่างเดียวค่ะวันนี้อาการดีขึ้นขออนุญาตคุณหมอออกมาแล้วก็มาพบปะกับแขกเหรื่อที่บ้านเนี่ยนะคะฟังเสียงพลเอกชวลิตด้วยเพราะว่าพลเอกชวลิตเพราะว่าเมื่อวานนี้ท่านพูดถึงประเด็นเรื่องของการเมืองด้วยนะคะฟังเสียงกันดูค่ะ
ครับ
เพราะนั้นความจำก็ไม่ค่อยดี เพราะว่าเราไม่ใช่ล้มไปเฉยๆนะฮะ ล้มไปแล้วก็เส้นโลหิตในสมองแตกสองเส้น มันมันก็จะส่งผลมาถึงเรื่องความจำแล้วก็เรื่อง เอ่อที่เกี่ยวข้องทั้งหลายแหล่เนี่ย เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานานหน่อยเพราะหกเดือนนะผมอยู่ในโรงพยาบาลนะหกเดือนล้มสองครั้ง ก็เบื่อเต็มทีอยากจะออก ก็คาดว่าคงจะได้ออกภายในไม่กี่วันข้างหน้านี้
รัฐบาลนี่จะทำงานตามรถแมพไหมฮะที่จะเกิดมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในปีหน้า
ยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะ หลักการใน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 การปกครองของโลกปัจจุบันเราก็รู้อยู่แล้วว่าหนีไม่พ้นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
เชื่อว่าทางคอสอชอจะคืนอำนาจให้ประชาชน
นะ ยังไงก็ต้องคืนลูกมันไม่คืนไม่ได้หรอก เพราะเป็นสิ่งที่มวลชนก็ทำกันอย่างนั้น และเราก็คงจะรู้ว่ามีกฎเกณฑ์เยอะใครไม่ได้ทำอย่างนี้ ก็อะไรมีการแซงชั่นกันบ้างอะไรแต่อะไรบ้างนะฮะ
เมื่อวานนี้ท่านพูดหลายเรื่องนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของความปรองดองท่านบอกว่าเชื่อมั่นว่าจะเกิดขึ้นแน่นอนในรัฐบาลนี้แล้วก็ขอฝากความรักความปรารถนาดีไปท่านไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยแล้วบิ๊กจิ๋วก็ยังระบุนะครับว่ายังไม่คิดเรื่องการเมืองหรือแนวทางของพรรคในอนาคตส่วนที่มีข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะไปรวมกับพรรคในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเรื่องนี้ท่านก็บอกว่าไม่ได้เข้าไปในพรรคเพื่อไทยมาหลายปีแล้วไปสอบถามทางพรรคเพื่อไทยเอาเองครับ
เมื่อวานนี้ที่แจกของที่ระลึกก็มีหนังสือเราจะสร้างความปรองดองกันได้อย่างไรด้วยนะคะแปดนาฬิกาสามนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เราพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาข่าวกีฬาและข่าวต่างประเทศค่ะ